สวัสดีครับ กับผมนายสุดสาครเรืองวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง วันนี้จะได้นำเสนอแนวทางการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา สู่คุณภาพผู้เรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ในมุมมองการดำเนินงานของสำนักงานเขตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนิเทศติดตาม งานเพศวิถีศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตของเราเป็นหนึ่งในสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทั่วประเทศ ที่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมิน และวิเคราะห์ข้อมูล จากหลักฐานการสมัคร และจากโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองนั้นมีโรงเรียนในสังกัดจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าโรงเรียนในท้องที่ห้าอำเภอ เราแบ่งการบริหารงานเชิงพื้นที่เป็นสหวิทยาศึกษา ทั้งหมด สิบสี่ สหวิทยาศึกษา แล้วก็มอบหมายให้ทางคณะศึกษานิเทศทำงานในเชิงพื้นที่ครับในจำนวนที่เราขาดแคลนศึกษานิเทศประมาณเกือบสิบตำแหน่ง ก็ได้ทุ่มเทการทำงานในเรื่องของเชิง งานเพศวิถีศึกษานั้นอย่างเต็มความสามารถ ผมเองมาปฏิบัติงานที่นี่เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ประกาศแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษาของสระบุรีเขตสอง เป็นในระบบสองเรื่องสองปีกใหญ่ๆ ให้ ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนคณะศึกษานิเทศ และบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานได้รับทราบ ปีกหนึ่งก็จะยืนด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา ส่วนอีกปีกหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งงานเพศวิถีศึกษาก็จะเป็นในส่วนของปีกระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องของด้านความปลอดภัย จากภัยคุกคามทุกประเภท แนวทางการดำเนินงานของ สระบุรีเขตสองเราก็จะ ดำเนินการตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้วางแนวทางเอาไว้ ก็จะประกอบด้วยประการแรก เราจำเป็นจะต้องสร้างการรับรู้สร้างความตระหนักให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่ระดับสำนักงานก็คือคณะศึกษานิเทศที่เป็นหลัก ท่านผู้บริหารสถานศึกษาต้องมีความรู้มีความตระหนัก คุณครูผู้สอนก็ต้องมีความรู้ความตระหนัก รวมถึงท่านผู้ปกครองของนักเรียนด้วย จากนั้นก็จะเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน ซึ่งในเรื่องของคณะกรรมการขับเคลื่อนก็จะเช่นกันก็จะประกอบด้วยทั้งทางในระดับสำนักงาน ซึ่งก็ประกอบด้วยคณะศึกษานิเทศเป็นหลัก แล้วก็จะมีนักวิชาการศึกษาจากกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ซึ่งดูแลในระบบดูแลช่วยเหลือภาพช่วยเหลือนักเรียนในภาพรวมอยู่ จากนั้นเราก็จะจัด กำหนดรูปแบบการบริหารจัดการตามโครงสร้างพื้นที่ รับผิดชอบของท่านศึกษานิเทศเป็นหลักครับใน สิบสี่ สหวิทยาศึกษา โดย เราก็จะนำหลักสูตรครับส่งไปให้โรงเรียนทุกโรงเรียน แล้วโรงเรียนก็จะดำเนินงาน ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน โดยผ่านกระบวนการประชาสัมพันธ์ ให้โรงเรียนได้รับรู้รับทราบ นอกจากนั้น เราก็ต้องทำงานบูรณาการกับภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยเฉพาะสหวิชาชีพเสร็จแล้ว เราก็ต้องให้ความสำคัญการการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นรายโรงเรียน ว่าโรงเรียนใดสามารถจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาเนี่ยได้จำนวนกี่ชั่วโมง เพื่อที่จะทำการคัดเลือกโรงเรียนที่จะเป็นแบบอย่างได้ แล้วก็กระบวนการที่สำคัญที่สุดของเราก็คือการนิเทศการกำกับติดตาม โดยคณะศึกษานิเทศเป็นด้านหลักครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะประกอบด้วยกับนักวิชาการศึกษากับกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ที่ทำงานระบบดูแลช่วยเหลือภาคช่วยเหลือนักเรียนในภาพรวม และประเด็นที่สำคัญ มากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริม และพัฒนาสมรรถนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับนั่นก็คือศึกษานิเทศทุกท่าน จะต้องมีองค์ความรู้ ว่าหลักสูตรที่เราทำร่วมกับ มูลนิธิของหรือว่าองค์กร Path to Health เนี่ยที่เขาทำมามอบมาให้ทางเราส่งไปให้โรงเรียนนะ ศึกษานิเทศทุกท่านต้องมีความรู้มีสมรรถนะในการที่จะไปให้คำแนะนำทั้งท่านผู้บริหารคุณครูนะครับแล้วก็นักวิชาการในกลุ่มส่งเสริมได้ เมื่อถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็เราดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม ตามพื้นที่รับผิดชอบของศึกษานิเทศแต่ละท่าน แล้วก็ให้รวบรวมรายงานผลมาเป็นรายโรงเรียน เพื่อที่จะ ดำเนินการพิจารณาว่าโรงเรียนใดที่จะสามารถเป็นต้นแบบ ที่ต่อยอดในเรื่องของเพศวิถีศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียนนี้ได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ตั้งแต่ระดับสำนักงานเขตนะครับท่านคณะศึกษานิเทศนักวิชาการศึกษา ขอบคุณทางคุณครูท่านผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็ขอบคุณไปยังทางผู้ปกครอง ที่เห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย ใน วิถีชีวิตของผู้เรียนทุกคนผ่านกระบวนการ รับรู้แล้วก็มีความตระหนักในการดำเนินการชีวิตให้ปลอดภัย ในเรื่องของภัยคุกคามจากทางเพศ ในลำดับต่อไปก็จะ ได้ มอบหมายให้ทางทีมงานของเรานะครับ นำเสนอแนวทางการดำเนินงานที่ได้กล่าวมาสอดคล้องกับประเด็นที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้เรานำเสนอครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำเริงถาวรทรัพย์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ได้รับมอบหมายในการนิเทศการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตของคุณครูผู้สอนสาระวิชาศึกษาและพละศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรีเขตสอง ในการนิเทศ การจัดการเรียนรู้เป็นนิเทศแบบออนไลน์ Google Meet ดำเนินการนิเทศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในการนิเทศนั้นจะมีครู ผู้สอน เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า โรงเรียนในเขตพื้นที่ มี ห้า อำเภอ หนึ่ง อำเภอมวกเหล็ก สอง อำเภอแก่งคอย สาม อำเภอวิหารแดง สี่ อำเภอหนองแค ห้า อำเภอวังม่วง ซึ่งใน ห้า อำเภอนั้นจะมีคุณครูที่รับผิดชอบเรื่องการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา ทุกโรงเรียน ในการนิเทศดำเนินการก็คือ สอบถาม รายละเอียดการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าถึงสภาพปัจจุบันปัญหาและก็การจัดการเรียนรู้ที่ ส่งมอบต่อผู้เรียนและผ่านผู้ปกครองเครือข่าย ส่วนใหญ่ในโรงเรียนทั้งห้าอำเภอจะจัดการเรียนรู้ เป็นแบบ ส่งแบบใบงานไป แล้วก็สภาพปัจจุบันปัญหาเนี่ยในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะมีภาพสภาพปัจจุบันปัญหาไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายสำคัญก็คือให้ผู้เรียนได้รับ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันตนเองในเรื่องการ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ที่จะดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิดครั้งนี้ ในการนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ได้ดำเนินการ สรุปและรายงานผลโดยให้ครูผู้รับผิดชอบรายงานการการจัดกิจกรรมเป็นข่าวสารกิจกรรมหน้าเดียว เพื่อเป็นการขยายผลจากการ อบรมโปรแกรมเพศวิถีศึกษา ซึ่งทางสพฐ.กำหนดและอยู่ในสารบบสนเทศของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีครับ กระผมนายวรวิทย์คำพุ่มครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดไทยงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของการนำเพศวิถีศึกษา มาใช้ในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนชุมชนวัดไทยงามของเรานะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับ ปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ สี่ร้อย คนนะครับ ด้วยโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ ทำให้เรามีนักเรียนที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ เป็น นักเรียนของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ทางเรานะครับจึง เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ความรู้นะครับ ให้แนวทางป้องกันนะครับ เกี่ยวกับความรู้เรื่องเพศให้กับนักเรียนของเรานะครับ โดยเฉพาะนักเรียนในระดับชั้นมัธยมต้นนะครับ โดย ในช่วงแรกๆนะครับ เราก็พยายามสร้างความสำคัญนะครับ ให้คุณครูและบุคลากรของเราเนี่ยได้ตระหนักนะครับ ได้ตระหนักรู้ นะครับว่าเรื่องของเพศวิถีศึกษามีความสำคัญนะครับ สามารถที่จะ ช่วยให้นักเรียน ได้นะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือนักเรียนได้นะครับ โดยการเราทำการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ รวมถึงกำหนดรูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนเราเนี่ย เราบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระนะครับ โดยให้คุณครูของเราได้สอดแทรกนะครับ เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องเพศวิถีศึกษาเนี่ยในห้องเรียนทุกๆวิชานะครับ ทุกๆวิชา เด็กนักเรียนก็จะเริ่มซึมซับนะครับ และเขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการป้องป้องกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับ อันนี้เราเน้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรายังมีการบอกต่อนะครับ มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร ผลการดำเนินงานต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนเนี่ย ไปยังชุมชนนะครับ ไปยัง ช่องทางหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของทางโรงเรียนนะครับ ช่อง YouTube นะครับ รวมถึงกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองในแต่ละชั้นเรียนนะครับ เราก็มีการประชาสัมพันธ์บอกต่อเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆนะครับ หรือป้ายรณรงค์ต่างๆ อันนี้เรามีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในตัวบุคลากรของเราเราก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ เราส่งเสริมเราสนับสนุนนะครับ ให้ครูและบุคลากรนะครับ ได้เข้ารับการอบรมนะครับ ตามหลักสูตรเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนนะครับ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ อันนี้เราส่งเสริมให้บุคลากรของเราทุกคนนะครับ ต้องผ่านการอบรมนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยหลังจากที่คุณครูของเราผ่านการอบรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณครูก็จะมีความรู้ความเข้าใจนะครับ คุณครูก็สามารถนำความรู้นะครับ มาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อที่จะไปช่วยในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของตนเองได้ คุณครูก็จะสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องเพศวิถีศึกษาได้ครอบคลุมทั้ง หก มิติ นอกจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ โรงเรียนของเรามีการเก็บข้อมูลนะครับ จากนักเรียน จากคุณครู จากผู้ปกครองนะครับ แล้ว นำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดทำเป็นสารสนเทศนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลทำสถิตินะครับ เพื่อ ช่วยในการพัฒนาในสถานศึกษาของเราเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนต่อไปนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีการสร้างภาคีเครือข่ายนะครับ โดยรอบโรงเรียนของเรานะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเรามุ่งไปที่ท่านผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองก็มีส่วนนะครับ มีส่วนช่วยในการรับรู้ มีส่วนช่วยในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีในโรงเรียนของเราได้เป็นอย่างดีครับ เพราะเขาเป็นด่านแรกที่เขาจะเจอเจอนักเรียนทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขารับข้อมูลข่าวสารที่ดีจากทางโรงเรียน รู้วิธีป้องกันเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ดี จากทางคุณครูจากทางโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนี้ครับ เราก็จะขยายผลต่อเนื่องไปที่ผู้นำชุมชนนะครับ เช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ก็มีส่วนสำคัญเช่นกันครับ ในการที่จะสร้างภาคีเครือข่าย โดยรอบชุมชนของเราให้เข้มแข็งนะครับ ให้เข้มแข็ง นะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีการกำกับติดตามนิเทศอย่างเป็นระบบนะครับ ทั้งภายในโรงเรียนของเราเองนะครับ รวมถึงจากสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ก็มาติดตามเป็นระยะนะครับ พร้อมกับสะท้อนผลนะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ให้ครูผู้สอนเนี่ยได้ทราบเพื่อเป็นแนวทางในการ ปรับปรุงและก็พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ
หนูแคปหน้าจอไว้แล้วค่ะเสนอแนะอะไรนะคะให้ให้ เราถือว่าวันนี้เรามา ซักซ้อมระบบนะคะบางท่านบางท่านเอาคนเอาท่านที่เดี๋ยวก่อนนะคะสนมองไม่ชัดเจน ท่านที่ขับรถอยู่ใครเอ่ยนะคะเพื่อนๆอยากทราบสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยากทราบนะคะด้วย ความเมตตาเอื้ออารีเนาะเราต้องช่วยๆกันเนาะมีปัญหาอะไรบอกนะคะ ยอด ยอดนักเรียนป่วยครูป่วย เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ โควิด ไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวพวกเราแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ สน.ก็ฉีดวัคซีนแต่สน.ก็ไม่เคยมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกต้องดูแลกันเนาะ ทุกวันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นพระอาทิตย์แสดงว่าเราอยู่รอดนะคะ แต่คนไทยข้อดีก็คือว่าเรารักร่วมมือกันนะคะ
เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็คือเด็กที่แจกใบงานเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องใบงานที่ให้ไปนะครับ ก็คือแล้วคราวนี้ถ้าไม่เข้าใจปุ๊บเขาก็ไม่สามารถสอบถามได้เหมือนกับเด็กที่มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็คือปัญหาที่พบของระบบครับ
อืม ครับ แล้ว
แล้ว
เบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นลูกลูกใช้วิธีการไหน
แก้ปัญหาก็
ก็ทำตามมาตรการนะคะ ส่วนการเรียนนั้นก็เอ่อส่งแบบแบบเรียนแบบ
ค่ะ
on hand นะคะ
ค่ะ
ส่งแบบฝึกหัดให้เด็กทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะพอส่งไปปุ๊บก็จะมีการให้เด็ก เอ่อพอเด็กทำผู้จะส่งมาถ่ายรูปส่งมา
ค่ะ
เราก็จะมีการรายงานให้ผู้บริหารทราบทุกวันนะคะ
สุดยอด ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นวันหยุด นะคะ และเราก็จะมีการเรียนเสริมให้ในวันเสาร์
โอ้
เพราะฉะนั้นเราจะเรียนจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปลี่ยนไปอย่างครับตอนนี้ก็ตามเรื่องของ on hand ครับ
ครับ
คือตอนนี้ผมเปลี่ยนจากใบงานใบงานเนี่ยไปอยู่เด็กเด็กอยู่บ้านบ้านเขาฐานะยากจนก็เละเทะหมดก็เปลี่ยนเป็นเนี้ยให้เป็นแบบฝึกหัดเข้าไปครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปแนะนำ
ครับ
เข้าไปแนะนำเด็กให้ความรู้ว่าตรงไหนให้แนะนำให้ไม่ให้ทำเยอะให้แต่ให้ทำทุกวัน
ปัญหาที่เจอก็คือเด็กบางคนก็คือเขา คือของเรียนจะจัดเป็นวิชาเป็นชั่วโมงอ่า อย่างของสี่ห้าหกอะค่ะก็จะเป็นตารางเรียนเลยส่วนเด็กที่เข้าเรียนตามวันเวลา ไม่ได้ก็คือคุณครูประจำชั้นนะคะจะสอนเสริมให้ หรือบางทีก็จะนัดนอกเวลาตามตารางอีกทีหนึ่งอะค่ะ
เยี่ยมมากท้อไหมลูก
ก็จะ ค่ะ
ท้อไหม
อะไรนะไม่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 เท่าไหร่ค่ะ
โอ้สุดยอด
ยังยังพูดคุยบาง บางทีก็คือ อย่างเด็กที่เขาไม่พร้อมที่จะเรียนก็คือ เราก็จะมีเด็กที่เขาทำเสร็จอะค่ะลงในกลุ่มไลน์แล้วก็เขาก็จะทำงานส่งอะค่ะถึงไม่ได้เรียนไลน์แต่เขาก็ยังได้ทำงานอยู่อะค่ะสนอง
โอ้เยี่ยมนะคะขอบคุณนะคะมวกเหล็กมวกเหล็กค่ะขอบคุณลูกมวกเหล็กอยู่ไหนเอ่ยมวกเหล็กชูมือให้สน.